โอ้โหนะ นี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับ วันนี้บ่าวบ้านโนนเอางัวมาลามครับนี่ในสวนตาเนี่ยครับ หลังนี้เป็น กกบักกะท้อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบ้านโนนว่าสิเก็บบักกะท้อนไปตำครับพี่น้องนี่ไปตำสู่พี่น้องครับ หลังจากคลิปที่ผ่านๆมาเนาะครับพี่น้องบ่าวบ้านโนนไปหามิมเนาะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มหมดฤดูกาลของเขาแล้วเนาะครับ มิมเนาะครับผม ก็เลยว่าสิเฮ็ด หลากหลายคลิปเนาะพี่น้องเพื่อความบันเทิง ให้พี่น้องเข้ามารับชมเนาะครับ จังไดก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปตำหมากกะท้อนน้ำกันครับผม ไปกันเลยครับ นี่ได้หลายหน่วยแล้วครับผม ครับผมพี่น้องครับ หลังจากบ่าวบ้านโนนไปต่อยหมากกะท้อนมาเมื่อกันเนาะครับผม เดี๋ยวสิมาตำสู่พี่น้องเมืองครับ ถ้าชิมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่าวบ้านโนนฝานเปียกแล้วก็แช่น้ำเกลือไปเนาะครับ อย่ามันออกสีนะครับอย่ามันแหล่มาหนากินนะครับผม เดี๋ยวสิตำแล้วครับ ใส่พริกก้อนครับพี่น้องนี่บักพริก สี่สิบเม็ดครับพี่น้องครับ บักพริกแห้งครับ ใส่เลยครับ ตำพริกครับพี่น้อง อืม อืม เสียงยังแกะๆ พอครับ นี่ครับ ตำพริกก้อนพี่น้อง โอ้ เกลืองโขกเลยพี่น้องบักพริกอะ คือเป็นตะเพียดแต่เนาะบัดเนี่ย กินได้มั้ยเนาะ ตำพริกแล้วครับ ตำพริกแล้วพี่น้อง พอแล้วครับมันสิเผ็ดพอใส่กระเทียมครับ โอ้พริกไหมใส่กระเทียมแล้วพี่น้อง ใส่กระเทียมแล้ว ใส่ ผงนัวครับพี่น้องผงนัวครับบ่บ่มันน้นตวงไว้แล้วครับเอาซ้ำนี่แหละครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้องครับ นี่ น้ำตาลครับน้ำตาลจักน้อยครับนี่น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาล ใส่ปลาร้าครับใส่ปลาร้าปลาร้าขวดนะครับ ใส่ ใส่อีกหือ ใส่ปลาร้าแล้วใส่น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาครับหยอดจักน้อยครับ ใส่น้ำปลาแล้ว เอาตอนมันใส่ครับพี่น้องครับอันนี้ปลากระดีกับปลาขาวครับใส่ตอนปลาแดกน้อยครับผม ใส่ครับสามตัวครับ
Wow!
ใส่เรียบร้อยนะครับนี่ วันนี้ก็สิ ยำยำหมากกระทอนใส่ครับพี่น้องครับ อืม มึงกันยาวๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราชิมน้ำกันครับผม กำลังย้ำหมากกระท้อนอยู่ครับ ฝานใส่เลยครับพี่น้องโอ้ เนื้อสวยดีครับพี่น้องครับพูดนะ อืมหอมเถอะวะ หอมขนาดครับผม หอมหมากกระท้อนนะครับ ย้ำลงไปเลยครับพี่น้อง มือบาวบะน้องกระล่างแล้วนะครับ ตามกินเองเนาะครับพี่น้อง นะครับเอาใส่ลงหมดเลยครับโอ้เลือดไหลแต่ครับเนี่ย ใส่อีกหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง มะกระท้อนยุ่นสวนตาครับสวนตาเชียนครับหม่องบ่าวบ้านโนนไปเลี้ยงงัวนะครับ ตาเราบอกให้ดูแลสวนไว้ให้น้ำแน่บางสินะครับ บ่าวบ้านโนนก็เลยเก็บมา มาตำร้องมึงครับผม หลังจากพี่น้องว่าอยากอยากตำมะกระท้อนบางสินะครับบ่าวบ้านโนนก็เลยมาตำร้องมึงครับเดี๋ยวซีมน้ำกันครับผมใส่ในไปพร้อมเนาะครับ อันนี้เอาออกจักหน่อยครับเพราะว่ามัน สีบางงามครับ สองหน่วยแล้วพี่น้องขึ้นหลายนะครับเอาอีกบ่ครับ พอแล้วครับซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มันหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนสิยั่วก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห ฟ้าตอนประแดกไหมพี่น้องอือ ฟ้า ทำลายแตกแล้วครับผม โอ้ หอมครับ ว่ามันใส่ขบไปเนาะใส่เครื่องขบไปเนาะครับ ใส่ทำนี่แหละเนาะครับผม ว้าพี่น้องหอมหอมปลาแดกครับเครื่องหมักกระทอนครับ ดมก็นะ อืม โอ้หอมปลาแดกขนาดครับผม น้ำลายแตกแล้วครับ เอา ร้อนครับ อืม ที่เป็นต้องสีป่ะพี่น้องหันตามออกมา โอ้เป็นตาแสบเลยครับผม อือหือ โอ้ โอ้ยตักก่อนครับพี่น้องครับน้ำลายแตกแล้วครับซีมึงซีมึงจะเข้ามาครับ อืม อืม พอดีเลยครับพี่น้องครับบ่เค็มครับบ่เค็มบ่หวานบ่เปรี้ยวเกินไปนะครับพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตกครับเดี๋ยวตักก่อนพี่น้อง บ่มานอนตำอาจจะสะสายใหญ่อย่างจักหน่อยนะครับโอ้ลิ้นพันกันแล้วครับพี่น้องน้ำลายแตก ตักครับตักใส่ถาดใหญ่ๆเนี่ยครับพี่น้อง โอ้โหนะ นี่ครับ โอ้โห อืม โอ้หาดแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยหาดจานแล้วครับ อืม นี่ครับตอนขุลูขี้เหร่เลยพี่น้องปาดโอ้ นี่ครับ บ่าวมนุษย์ว่าหันยางไปเสื่อนแคบหมูมาใส่เนาะครับพี่น้อง ห้าเทียเคียดแขวนะครับ ห้าเทียเขากินแล้วมันสมเคียดแขวเลยครับ บ่าวมนุษย์ก็เลยสิใส่แคบหมูเนาะครับ นี่ครับพี่น้องครับ แคบหมูครับเทลงเลยครับ โอ้โห นี่ครับมา นี่หอดเกียร์ครับเรียกหมกเกียวออก เดี๋ยวไปชิมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมนุษย์น้ำลายแตกแล้วครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปชิมครับ ครับพี่น้องครับมาชิมตำมะกะทอนมั้งครับ ใส่บักพริก สี่สิบเม็ดเนาะครับพี่น้อง รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องครับ ลองชิมมั้งครับผม นี่ครับอืม นี่ กระท้อนครับใส่แคบหมูครับแคบหมูทั้งน้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ อืม เตี๋ยวครับพี่น้อง แซ่บดีครับ เข้ากันครับแคบหมูดีครับพี่น้องครับ อืม อีกครั้งนะครับอีกจะคำกันพี่น้อง อ่า โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อืม แซ่บจะบอกใครดีครับพี่น้องครับ พี่น้องลองตำนะครับผม นะครับ แซ่บดีครับผม วันนี้บ้าบอน้องครับ ฝากไปสำเนียงนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามช่องบ้าบอน้องคนสารคามด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกจะค้ำกันครับพี่น้องครับ อืม ใส่แคบหมูครับ เดี๋ยวพี่น้อง อืม ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม อืม